สวัสดีเพื่อนชาวเกม Genshin Impact ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และก็ในคลิปนี้นะฮะ เราจะมาไกด์เปิดใครดีตัวละคร patch หน้า ห้าจุดห้า บอกว่าตู้กาชาเนี่ยคือมาตึงมากๆ ตามภาพนะฮะ ตัวละครตัวใหม่ Varesa ป้านก Xilonen แล้วก็ตัวของ Venti ด้วย เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมา mini guide กันประกอบการตัดสินใจเนาะ ตัวละครแต่ละตัวมีแนวทางการเล่นจุดเด่น mechanic หรือว่าทีมอย่างไรกันบ้าง เราควรจะเปิดหาตัวละครตัวไหนดี ตัวละครตัวไหนคุ้ม ตัวละครตัวไหนเนี่ยเหมาะกับ ไอ ดี เราเหมาะกับสไตล์เรามากที่สุดในคลิปนี้จะมีการคุยแล้วก็มาไกด์กันเนาะ เช่นเคยเลยก่อนชมนะฮะฝากกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปชมกันเลยฮะสำหรับตัวละครแรกเลยนะฮะผมพามาดูที่ตัวละครใหม่ประจำ patch ห้าจุดห้า กันเลย ก็คือในส่วนของตัวน้อง Varesa หรือว่าน้องวัวของเรานั่นเอง ซึ่งตัวของน้อง Varesa เนี่ยจะมาเป็นตัวละคร damage หลัก หรือว่าตัวละคร ดี พี หลักในสนามธาตุไฟฟ้า แล้วก็อาวุธเนี่ยจะใช้เป็นตัวของสื่อเวทเนาะ ซึ่ง gameplay หลักเลยของตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็น gameplay ที่ค่อนข้างไวรวดเร็วมาก มีการพุ่งไปพุ่งมา แล้วก็เน้นไปที่ damage ของการทุ่มลงโจมตี หรือการกระโดดทุ่ม เพราะฉะนั้นใครที่ชอบตัวละคร mechanic อามานี้ น่าจะชื่นชอบตัวละครตัวนี้ แล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยมีความเร็วค่อนข้างเยอะด้วย เพราะฉะนั้นฮะใครที่เป็นตัวของ motion sickness ที่มีปัญหากับตัวละครที่พุ่งไปพุ่งมา แล้วก็กระโดดทุ่มมีการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะฮะตรงนี้ แล้วเราจะรู้สึกเวียนหัวอาจต้องระวังตัวละครตัวนี้ด้วย เพราะว่าตัวของน้องเนี่ย gameplay จะเน้นกระโดดทุ่มเป็นหลักเลย แล้วก็จะมีการพุ่งไปพุ่งมาด้วยการใช้ skill ท่าด้วยอาจต้องระวังเรื่องการเวียนหัวเอาไว้นิดนึงเนาะตัวละคร Varesa เนี่ยเราจะเน้นการทุ่มลงโจมตีด้วยการใช้การชาร์จโจมตีนะฮะ การชาร์จโจมตีของตัวน้องเนี่ยจะทำให้เราสามารถกระโดดลอยตัวขึ้นสูงได้ และก็สามารถกดโจมตีปกติ ทุ่มโจมตีลงมาในการทำ damage ได้ประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดเราเนี่ยยังไม่มี stack ค่าวิญญาณราตรีเต็มหลอดนะฮะตรงนี้ มันจะเป็นการเก็บค่าวิญญาณราตรีจากการทุ่มลงโจมตีทีละ ยี่สิบห้า หน่วย ยี่สิบห้า หน่วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเก็บเต็มน้อยมากฮะ ใช้แค่ สี่สิบ เท่านั้น เท่ากับว่าเราทุ่มลงโจมตีแค่ สอง ครั้ง stack ก็คือเต็มแล้ว พอ stack เราเต็มแล้วเนี่ย เราจะเข้าสู่ buff ที่มีชื่อว่าฮึกเหิมเร่าร้อน ซึ่งในจานี้จะทำให้เราฮะมีการใช้ skill ท่า skill ท่าไม้ตาย แล้วก็โจมตีปกติทุ่มลงโจมตีฮะเป็นแบบเสริมพลังทั้งหมดเลย หรือก็คือตัวของ damage เนี่ยมันจะแรงมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดว่าเราทำการทุ่มลงโจมตีอีกหนึ่งครั้งตอนที่มี buff แล้วนะฮะ มันจะเป็นการใช้ค่าเกจราตรีทั้งหมดเลย ในการทุ่มลงโจมตีและ damage ครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็น damage ที่ค่อนข้างแรงมากๆ ซึ่งตรงนี้ฮะพอเกจเราหมดแล้ว เราก็ต้องมาเก็บตัวของค่าราตรีใหม่ หรือคือเก็บหลอดใหม่ skill ธาตุของ Varesa นะฮะจะมีอยู่ที่ สอง โหมดด้วยกันโหมดแรกเลยคือการกดค้าง โหมดกดค้างฮะคือการสำรวจโลกเนาะเพื่อนๆจะวิ่งเร็วมากๆสามารถวิ่งบนน้ำได้วิ่งแล้วกระโดดได้วิ่งชน puzzle ต่างๆแถมตรงนี้ skill ธาตุของตัว Varesa เนี่ยสามารถกดได้อยู่ที่ สอง ครั้งด้วยกัน cooldown ก็ถือว่าไม่ได้เยอะราวๆเก้าวิสิบวิเองถือว่าค่อนข้างน้อยฮะที่ถัดมาเรามาดูที่อีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งคือการกดแตะเราจะใช้ในการต่อสู้กับตัวของ monster นะฮะถ้าเกิดว่าเรากด skill ท่าแบบแตะแล้วตัวของ Varesa เนี่ยจะทำการพุ่งคล้ายๆกับพุ่งของเซียวฮะพุ่งผ่านศัตรูทำ damage ไปหลังจากนั้นเราจะมี buff ฮะต้านทานการกระเด็นด้วยถ้าเกิดว่าเราทำการกดโจมตีปกติตรงนี้เนี่ยมันจะนับเป็นการชาร์จโจมตีแล้วแอนิเมชันมันจะค่อนข้างไวมากๆฮะแถมชาร์จโจมตีครั้งนี้เนี่ยมันจะไม่เสีย stamina ด้วยทำให้เราสามารถกระโดดขึ้นสูงแล้วก็ทุบลงมาได้ทันทีเลยแล้วเราจะได้ค่าราตรียี่สิบหน่วยก่อนทุบลงมาได้ยี่สิบห้าเท่ากับว่า combo เซตเดียวเราได้เข้าสู่สถานะวิญญาณราตรีหรือว่าฮึกเหิมเร่าร้อนทันทีเลยแถมถ้าเกิดว่าเราเข้าสู่สถานะฮึกเหิมเร่าร้อนจะเป็นการ reset ตัวของ skill ธาตุด้วยเท่ากับว่าเราได้กด skill ธาตุกระโดดทุ่มชาร์จโจมตีกระโดดทุ่มและกด skill ธาตุกระโดดทุ่มวนแบบนี้ไปเรื่อยเป็นการจ่าย skill สลับกับชาร์จโจมตีแล้วก็โดดทุ่มรัวๆตัวของน้อง Varesa gameplay จะวนเป็นประมาณนี้เนาะถ้าไม่ตายเนี่ยเมื่อเรากดใช้งานแล้วจะเป็นการกระโดดถีบขาคู่ตรงนี้ฮะมีการเพิ่มเติมการต้านทานหยุดชะงักด้วยหรือคือการกระเด็นเนาะ buff เกจวิญญาณราตรีได้เต็มหลอดทันทีเลยถ้าเกิดว่าเราใช้ท่าไม่ตายตอนที่เราฮะอยู่ในสถานะฮึกเหิมเร่าร้อนตรงนี้เนี่ยมันจะมีการใช้ท่าไม่ตายแบบพิเศษด้วยทำให้เราฮะกดท่าไม่ตายได้รัวๆโดยที่ท่าไม่ตายมันจะไม่มี cooldown เลยฮะแต่ว่าเราต้องใช้ค่าพลังงานในการกดแต่มันก็จะลดลงมาให้เราฮะจากเจ็ดสิบหน่วยเหลือแค่สามสิบหน่วยเท่ากับว่าใครที่พอมีค่าฟื้นฟูพลังงานพอมีตัว sup ดี พี ที่ปั่นพลังงานให้ได้แล้วก็กดจ่ายท่าไม่ตายได้รัวๆเช่นเดียวกันในส่วนของตรงนี้เนาะแล้วก็ตัวคูณเนี่ยบอกเลยว่าไม่น้อยเช่นเดียวกันฮะเล่น basic เลยเป็นทีม Overload ก็สามารถเล่นได้อย่างเช่นเอาตัวละครไฟฟ้าอย่างตัวใหม่เอียนซานเข้าไป buff ใส่ตัวละครไฟเข้าไปแปะตรงไปท่าไป combo ใส่เชฟรูทเข้าไปตรงนี้สามารถเล่นเป็น combo Overload ได้ง่ายๆเช่นเดียวกันฮะหรือใครจะเอาไปเล่น combo กับตัวละครธาตุไม้ผมก็คิดว่าสามารถเล่นได้เช่นเดียวกันคิดว่า ไอ จี เนี่ยมันน่าจะแย่หมดเลยพวกท่า skill พวกท่าชาร์จท่าทุ่มเนี่ยคิดว่าน่าจะเล่นได้ค่อนข้างดีเหมือนกันหรือว่าใครจะเอาไปเล่นทีมชาร์จไฟฟ้าผมมองว่าก็สามารถเล่นได้ หรือว่าอย่างดีสุดเลยพรีเมียมฮะใส่ตัวของปานกลงไปด้วย สรุปภาพรวมเลยตัวของน้อง Varesa นะฮะจะเล่น gameplay เน้นการกระโดดทุ่ม skill ท่าพุ่งไปพุ่งมาเป็นหลักตรงนี้ เป็นตัวละครที่มีความเร็วพอสมควร ใครที่ชอบตัวละครประมาณนี้อยากได้ตัวละคร ดี พี เอส อยู่แล้ว ผมมองว่าค่อนข้างเหมาะกับตัวของ Varesa เหมือนกัน เพราะว่าตัวของน้อง Varesa เนี่ยมีตัวสีดาวอย่างตัวของเอียนซานที่ปรับได้ดีมากตัวนี้ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้หาตัวละคร damage ไฟฟ้าหรือว่ามีปัญหากับการเป็น motion sickness ตรงนี้ ผมเชื่อว่าควรจะหลีกเลี่ยงดีกว่านะฮะ เพราะตัวละคร ดี พี เอส เนี่ยก็มีเอหลายตัวเลยที่เราเนี่ยสามารถเลือกได้ จะรอตัวละคร ดี พี เอส patch หน้าๆ gen ใหม่ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ใครที่เห็นยังไงจะเปิดตัวของน้อง Varesa หรือเปล่าก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ แล้วก็ในส่วนตัวละครต่อไปนะฮะผมพามาดูที่ตัวของป้านก Xianyun กันเลย เป็นตัวละคร rerun มาพร้อมกันเลยฮะกับตัวของน้อง Varesa เอง ซึ่งตัวของป้านกเนี่ยก็จะเป็นตัวละครสื่อเวทธาตุลม และก็ตำแหน่งหลักเลยของตัวละครป้านกก็คือตัวละคร healer ที่สามารถ buff ได้ค่อนข้างโหดฮะ ซึ่งการ buff เนี่ยจะออกไปทาง damage การทุ่มลงโจมตีด้วยเรียกว่าเหมาะมากกับใครที่เล่นสายนี้ และก็เหมาะมากกับตัวของ Varesa เช่นเดียวกันเนาะ ซึ่ง gameplay หลักเลยของตัวปานกหรือว่า mechanic เนี่ยผมบอกเลยว่าเข้าใจง่ายมาก เวลาเล่นจริงเราไม่ต้องไปใส่ใจอะไรเยอะฮะ เราใช้ skill ธาตุเพื่อใช้ในการปั่นพลังงาน แล้วก็เน้นไปที่ skill ท่าไม้ตายเป็นหลักเลยท่าไม้ตายของปานกนะครับเมื่อเรากดแล้วจะเป็นการ heal หมู่ ซึ่งเป็น heal หมู่ที่ค่อนข้างแรงมากตัวคูณตามค่าพลังโจมตีด้วย สามารถ heal ได้และเก็บแฟนๆกับฟูริน่าได้สบายๆ เพื่อใครจะเอาไป combo กันเนาะ ซึ่งการ heal หมู่ตรงนี้ไม่ได้มีแค่การ heal อย่างเดียวฮะ นอกจากมีการ heal แล้วที่ดีแล้ว ตรงนี้ยังคงมีการ buff ฮะ โดยจะ buff ทำให้ตัวละครที่ยืนสนามณตอนนั้น สามารถกระโดดสูงได้ ซึ่งตรงนี้จะเป็นตัวละครอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการกระโดดนะฮะ คือตัวละครไหนก็ได้ สามารถกระโดดขึ้นสูงได้หมดเลย ทำให้ทุกตัวละครฮะสามารถใช้การทุ่มลงโจมตีมาได้ ใครที่ชอบสายนี้ถือว่าค่อนข้างเหมาะฮะ แถมการ buff ตรงนี้มันจะมีการ buff damage ด้วย มันจะเพิ่ม damage ฮะของการทุ่มลงโจมตีที่แรงมากตามค่าพลังโจมตีของตัวปานกเนาะ ยิ่ง เอ ที เค เราเยอะเราจะ heal แรงและเราก็จะ buff แรงด้วย แถมตอนทุ่มลงโจมตีลงมาเนี่ยมันจะมี damage ลมที่ช่วยในการกระจาย ช่วยแปะธงแปะธาตุกระจายธาตุเพิ่มเติมได้อีกด้วย ก็จะเหมาะมากเลยใครที่ชื่นชอบตัวละครที่อยากจะเอาไปเล่นตัวละครสายกระโดดทุ่มอยู่แล้วแท้ๆ อย่างเช่นตัวของเซียวแบบนี้ก็เพิ่ม damage ได้ค่อนข้างเยอะ หรือว่าเอาไปเล่นกับตัวของกามิงอันนี้ก็เพิ่ม damage ได้ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกัน เพราะตัวของปานกเนี่ยเอาไปเล่นกับพวกทีมธาตุแล้ว เขาเป็นตัวละครธาตุลมเนาะสามารถใส่แฟกซีลมในการลดต้านทานธาตุได้อีก ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างคุ้มมากๆหรือว่าเอาไปเล่นกับตัวของ Varesa ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันหรือแม้กระทั่งเพื่อนเนี่ยเอาไปเล่นในทีมที่ไม่ใช่การกระโดดทุ่มแท้ๆ อย่างเช่นทีมหูเต่ากระโดดทุ่มแบบนี้ก็ได้ นาเวียกระโดดทุ่ม หรือจะเป็นดีลงดีลุกกระโดดทุ่ม สามารถเล่นได้เอาไปพลิกแพลงได้ทั้งหมดเลย ใครที่มีตัวละคร ดี พี เอส เยอะๆแล้ว ผมมองว่าเปิดมโนไปค่อนข้างสนุกอะเพราะว่าเอาพลิกแพลงเล่นเป็นสายกระโดดทุ่มได้ค่อนข้างหลากหลายตัวละคร หรือว่าใครเนี่ยไม่ได้เล่นสายกระโดดทุ่ม อยากได้ตัวละครคิวดีๆสักตัวหนึ่งลดต้านทานได้ด้วยก็สามารถเอาไปใส่ในทีมที่ไม่ได้กระโดด แต่ว่าลดต้านทานได้เอาไปฮิวหมูได้ คู่กับฟูริน่าปานกก็ยังคงสามารถเอาไปเล่น แล้วก็ใช้งานได้เหมือนกันนะฮะ สรุปภาพรวมเลยฮะกับตัวละคร Xianyun หรือว่าตัวของปานกเนี่ยส่วนตัวผมมองว่ามีความน่าเปิดมาก โดยเฉพาะใครอยากจะเล่นตัวของ mechanic ของการกระโดดทุ่ม ถือว่าค่อนข้างจำเป็นฮะ เพราะตัวของปานกเนี่ยมันพ่วงทุกตำแหน่งเข้าไปแล้ว อย่างเช่นฮะ buff damage การกระโดดได้ทำให้ตัวละครทุกตัวเนี่ยสามารถกระโดดสูงได้ แถมมี heal หมู่อีกสี่ลงลดต้านทานอีก เรียกว่าตัวละครตัวเดียวใส่เข้าไปในที่กระโดดทุ่มเนี่ยใช้ศักยภาพได้อย่างเต็มๆอย่างแน่นอน ใครอยากจะมาลองเล่นตัวของ mechanic นี้ ก็เชื่อว่าควรจะมีตัวของปานกไว้หรือแม้กระทั่งเราไม่ได้เล่น mechanic นี้แล้วยังเอาไป heal ได้ลดต้านทานได้ ใช้คู่ฟูริน่าได้เลย ค่อนข้างดีค่อนข้างเหมาะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้กะจะเล่นทีมสายกระโดดทุ่มอย่างนี้เป็นหลักอยู่แล้ว ก็สามารถข้ามตัวละครตัวนี้ได้เหมือนกัน เพราะว่าตัวละครที่ลดต้านทานได้ ตัวละครที่ฮิวได้เนี่ย มันก็มีอีกหลากหลายตัวละครเช่นเดียวกันฮะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ไม่ซีเรียสต้องเล่นสายกระโดดทุ่มก็สามารถข้ามได้เลย ไปเปิดไซโลในครึ่งหลังก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองเล่นสายกระโดดทุ่มแล้วก็มี buff เอ ดี ตัวนี้ถือว่าแนะนำมากๆเนาะ แล้วก็ในส่วนตัวละครต่อไป ผมพามาลงที่ตัวละครในครึ่งหลังกันบ้าง เริ่มที่ตัวของเจ๊เสือ Xilonen กันบ้างครับ มาเป็นตัวละครดาบเล็กธาตุหิน บอกว่าจุดเด่นฮะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละคร buff ที่สามารถ heal ได้ด้วย บอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครสาย buff ที่เก่งมากๆ อันดับต้นๆ top ๆเลย top meta เลยก็ว่าได้ในตอนนี้ ใครที่ยังไม่มีส่วนตัวผมเชียร์มากที่เสือ Xilonen มันเล่นง่ายด้วย ลดต้านทานได้ทุกธาตุเล่นกลับได้ทุกธาตุยกเว้นแค่ตัวของธาตุลมกับธาตุไม้ ที่เหลือคือไปได้หมดเลย แล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากๆอีกด้วยนะฮะ โดยวิธีการใช้งานหรือว่าตัวของ mechanic เนี่ย เราจะใช้งานตัวของ skill ธาตุเป็นหลักเนาะในการกด skill พุ่งไป แล้วก็ทำการกดโจมตีให้โดนศัตรูสองครั้ง เกจวิญญาณราตรีเราก็จะเต็ม แล้วก็ติด passive แล้วเรียบร้อย ในการลดต้านทานธาตุซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขในการจัดทีมเล็กน้อย คือเราจำเป็นต้องใส่ตัวละครจากพวกธาตุไฟธาตุน้ำธาตุไฟฟ้าอะไรประมาณนี้ธาตุน้ำแข็งประมาณนี้ ให้มันติดตัวของ passive ได้ฮะอย่างน้อย สอง ตัวละคร และตัวละครสุดท้ายเนี่ยจะเป็นธาตุลมก็ได้ จะเป็นธาตุหินก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะให้สังเกตที่จุดที่เป็นสัญลักษณ์สีของธาตุสามจุด ถ้าเกิดว่ามีสีของธาตุไหนบ้าง มันจะลดต้านทานเป็นธาตุนั้น ซึ่งการลดต้านทานตรงนี้เนี่ยมันลดต้านทานง่ายมาก แค่เรากด E แล้วก็ตีปริสองครั้ง คือติดแล้ว ต่อให้ monster นะฮะจะตายเปลี่ยนวงเปลี่ยน wave มาใหม่ ก็ยังคงสามารถลดต้านทานได้และเวลาอยู่ค่อนข้างนานราวๆสิบห้าวิเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่มีปัญหาเหมือนตัวละครธาตุลมฮะที่ต้องมาแปะธาตุก่อนลดต้านทานระยะเวลาก็น้อยกว่า ผมจึงมองว่า Xilonen นะตอนนี้ถือว่าเป็นตัวละครลดต้านทานที่เหมาะมากๆแล้วใช้งานได้ง่ายมาก เพียงแค่เราเนี่ยกดแค่สองปุ่ม กด skill ธาตุกด skill ตีปกติแค่นี้คือจบแล้ว แถมท่าไม่ตายของตัว Xilonen ก็ค่อนข้างดีฮะเพราะว่าจะเป็นการ heal ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่การ heal หมู่นะฮะเป็นการ heal เดี่ยว แต่ว่าเป็น heal เดี่ยวที่ค่อนข้างแรงมาก คือเราแค่สลับตัวไป set อง set up เนี่ยหลอดที่มีท่าไม่ตายอยู่ heal ทีเดียวเนี่ยผมบอกเลยว่าเต็มหลอดแน่นอน เป็นตัวละครที่ heal ได้ค่อนข้างแรงฮะ สามารถเอาไปเล่นคู่กับฟูริน่า heal เก็บแฟนๆได้เพียงพอเช่นเดียวกันเนาะแล้วทีเนี้ยความเก่งกาจเนี่ยมันอยู่ที่ Artifact ด้วย ตัวของ Xilonen เนี่ยสามารถใส่ Artifact เซตนี้ได้ฮะ เป็นเซต buff ของตัวนันแลนถ้าเกิดว่าเราไปผสมธาตุกับธาตุไหนธาตุที่เกี่ยวข้องเนี่ยตรงนี้ มันจะว่าเป็นโบนัสเสียหาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์คือเยอะมากๆฮะ เรียกว่าลดต้านทานได้เยอะราวๆเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย แจกโบนัสก็แจกได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์อีก ถ้าให้พูดเรื่องของทีมก็ตามภาพเลยฮะ เล่นกับตัวของมาวิก้าดีมาก เพราะว่าช่วยเก็บ anti ให้กับมาวิก้าได้ค่อนข้างไว ใครที่มีตัวของมาวิก้าอยู่ แต่ว่าไม่ได้มีตัวของแน่ๆเลย เก็บค่าเวลาตีหรือค่า anti ของมาวิก้าช้าเนี่ย Xilonen ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมาก แค่ skill ธาตุทีเดียว เรียกได้ว่ามาวิก้าเนี่ยใช้ ulti ได้ทันทีเลยง่ายมากๆนะหรือว่าใครจะไปเล่นกับตัวของอาเรชิโน่ก็ได้ที่เป็นธาตุไฟเล่นระเหยก็ได้ เล่นกับหูเต่าก็ได้ หรือเล่นกับโมโนธาตุน้ำในตี้นิวเลตฟูริน่าอันนี้ก็สามารถเล่นได้หรือว่าอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมาย ไฟฟ้าคอรงคอดิน เล่นได้หมดเลยหรือแม้กระทั่งธาตุหินด้วยกันก็เล่นได้ก็ buff ได้ ขอแค่เราใส่ธาตุอื่นๆไปสองตัวตรงนี้ ก็สามารถ buff ตัวของธาตุหินได้ อย่างเช่นตัวของนาเวียเล่นได้เช่นเดียวกัน ข้อควรระวังอย่างเดียวเลยก็คือเราอย่าเอาไปเล่นกับตัวละครจากพวกธาตุลมธาตุไม้ มันลดต้านทานหรือว่ามัน buff ให้ไม่ได้เลย หรือว่าใครเอาไปเล่นสามหินแบบนี้ มันก็จะลดต้านทานหรือว่า buff อะไรตรงนี้ไม่ได้เช่นเดียวกัน ให้ระวังตรงนี้ไว้ฮะ สรุปภาพรวมกับตัวของ Xilonen ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะสำหรับใครที่ลังเลอยู่กับตัวละครตัวนี้ และก็ patch นี้เนี่ยไม่ได้กะจะเปิดใครเป็นพิเศษ ส่วนตัวผมเชียร์ว่าควรมีควรเก็บไว้สักหนึ่งตัวละครเล่นได้ง่ายใช้งานได้ดีอย่างแน่นอนฮะก็จะเป็นประมาณนี้ใครที่มีอยู่แล้วมองหา C เพิ่ม ผมก็เชียร์ว่า ซี สอง เนี่ยค่อนข้างโหด แต่ใครที่ไม่ได้กะเปิดเพิ่ม ตัวเดียวบวกดาบฟงดาบฟรีดาบ craft เนี่ยคือเก่งมากๆแล้วนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะเป็นตัวละครสุดท้ายแล้วก็คือในส่วนของตัว Venti ฮะเป็นเทพแห่งลมของเราเองกว่าจะ rerun มาก็เรียกได้ว่ารอนานมากๆตัวของเทพแห่งลมหรือว่า Venti เนี่ยแน่นอนฮะเป็นตัวละครธาตุลมแล้วก็ใช้เป็นตัวของธนูจุดเด่นเลยของตัวละครนี้เรื่องของการรวบมอนคือไม่มีใครรวบเก่งเท่ากับเขาอีกแล้วฮะเขาคือ number one ของเกมในเรื่องการรวบมอนเนาะโดย mechanic หรือว่าการเล่นของตัว Venti นะฮะเราใช้ท่าไม้ตายในการรวบมอนแค่นั้นคือจบเลยฮะมันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนอกจากการกด E เพื่อ gen พลังงานแล้วก็กด Q เพื่อรวบมอนอัดเข้าไปในพายุแล้วก็ใช้การกระจายธาตุใส่แฟกซีลมลดต้านทานได้ด้วยจะเก่งมากกับ monster จำพวกที่เราสามารถรวบได้ monster กีกี้ห้องนึงเนี่ยมีมอนเป็นสิบตัวเลยห้าตัวหกตัวหรือว่ามอนที่มันค่อนข้างแว้นเนี่ยเราต้องการรวบแล้วก็แพ็คมอนให้ได้อยู่ด้วยกันตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเหมาะที่จะใช้งานตัวของ Venti ฮะแต่ว่าอย่างที่บอกฮะณปัจจุบันตอนนี้ monster เนี่ยใน Abyss นะฮะชั้นท้ายๆมันเป็นมอนตัวใหญ่มันเป็นมอนบอสจะเป็นส่วนใหญ่ Venti ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้งานสักเท่าไหร่ส่วนของปัจจุบันนี้หลายคนเนี่ยก็มักจะชอบมาใช้ตัวละครตัวอื่นที่เป็นตัวของคาซึฮะบ้างตัวละครสาย buff โหดๆบ้างอย่าง Xilonen อะไรประมาณนี้ Venti ก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นชั้นต่ำๆชั้นสิบเอ็ดหรือว่าบางครั้งเนี่ยที่เจอมอนหมู่จริงเดินลงเดินโลกอันนี้เนี่ย Venti ถือว่าใช้งานดีกับเจ้าพวกมอนหมู่มากๆเลยเนาะสำหรับในส่วนเรื่องของการจัดทีมนะฮะก็จัดให้ค่อนข้างง่ายเพราะว่าจะพวกตัวละครสายธาตุเนี่ยที่เป็นธาตุไฟธาตุน้ำธาตุน้ำแข็งธาตุไฟฟ้าที่ทำให้ธาตุลมเนี่ยสามารถกระจายธาตุได้มันสามารถเล่นได้กับ Venti ทุกตัวละครอยู่แล้วแต่ก็จะมีข้อควรระวังนะฮะพายุ Venti เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น monster ที่ตัวมันไม่หนักมากตัวมันจะลอยเนาะเพราะฉะนั้นในพายุเนี่ยตัวละครบางตัวที่มีแอนิเมชันหรือว่ามี skill ที่โจมตีระยะใกล้มันจะโจมตีไม่ถึงอันนี้ก็สามารถใช้งานแล้วก็เล่นได้ทุกตีทุกทีมเลยทีมชงทีมแช่ทีมระเหยละลายก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันนะฮะสรุปภาพรวมเลยนะฮะกับตัวของเทพแห่งลม Venti ของเราเองตรงนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นตัวละครที่จะเก่งกับตัวของมอนหมู่ถ้าเกิดว่าเราเอาไปใช้ใน monster ที่มีจำนวนเยอะณปัจจุบันตอนนี้พวก content end game ในชั้นสูงชั้นใหญ่อย่างเช่นตัวของ Abyss เนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ใช้งานตัวของ Venti เท่าไหร่เพราะว่า monster เนี่ยมันเป็นบอสมันเป็น monster ตัวใหญ่หรือว่าตัวละคร ดี พี เอส ใหม่ๆเนี่ยบางตัวมันไม่จำเป็นต้องใช้ตัวละครรวบด้วยอะไรประมาณนี้เราเลยไม่ค่อยได้ใช้งานตัวของ Venti สักเท่าไหร่ฮะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่อวยส่วนตัวค่อนข้างเชียร์ไปเปิดหาตัวละครตัวอื่นณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยจะค่อนข้างคุ้มค่ามากกว่าอย่างเช่นตัวของ Xilonen ที่อยู่ตู้ข้างกันอันนี้คือโหดจริงใช้งาน buff ได้ทุกสถานการณ์เลยหรือว่าใครอยากได้ร่วมจริงๆก็เป็นตัวของคาซึฮะเพราะว่ามันได้เรื่องของการ buff damage ลดต้านทานเพิ่มเติมเข้ามาด้วยส่วนใครอวยใครชื่นชอบก็สามารถเปิดได้เลยถ้าเกิดเราเอาไปใช้กับคอลเลคชันที่ตรงอย่างเช่นมอนหมู่มอนรวบเนี่ยก็ไม่มีใครดีเท่ากับ Venti อีกแล้วนั่นเองเนาะ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการไกด์เปิดค่ายดีใน patch ห้าจุดห้า ทั้งหมดเลยในคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะมาสรุปช่วงท้ายสั้นๆอีกหนึ่งครั้งแล้วกันเนาะตามภาพเลยฮะตู้กาชารอบนี้ถือว่ามาค่อนข้างตึงค่อนข้างน่าสนใจมากเริ่มมาที่ตู้ครึ่งแรกก่อนตู้ครึ่งแรกผมมองว่าค่อนข้างน่าสนใจเหตุผลเพราะว่ามันจะมีตัวละครสีดาวก็คือตัวของน้องเอียนซานหรือว่าน้องเอกรอกเนาะตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่โหดมากขนานนามว่าเป็นเบนเน็ตอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้เชียร์ว่าควรจะเปิดหาตัวของเอียนซานอย่างน้อยสัก สี่ศูนย์หนึ่ง ตัวใช้งานดีแล้วหรือว่าใครเนี่ยจะเล่นเป็นพวก meta กระโดดทุ่มเนาะตู้ครึ่งแรกจะเป็นตัวละครกระโดดทุ่มทั้งหมดเลยตัวของ Varesa จะเป็น ดี พี เอส ใครอยากได้ ดี พี เอส กระโดดทุ่มก็ไป Varesa ใครที่อยากได้ตัวละคร sup buff กระโดดทุ่มก็ไปทางปานกใครที่เล่นตัวของ meta ได้อยู่และอยากได้เอนซานด้วยตู้ครึ่งแรกผมมองว่าค่อนข้างคุ้มก็ได้เลยว่าอยากจะได้ ดี พี เอส หรือว่าได้เป็นตัวละคร sup heal buff ไปประมาณนี้ส่วนครึ่งหลังเนี่ยส่วนตัวค่อนข้างเชียร์ไปทางตัวของ Xilonen มากกว่าเพราะว่าตัวมันใช้งานง่ายฮะมี heal ลดต้านทานใช้งานง่าย buff โหดค่อนข้างเชียร์ไปทาง Xilonen มากกว่าส่วน Venti เนี่ยมันค่อนข้างเฉพาะทางคือเน้นกับตัวละครที่เอาไปสู้กับมอนรวบซึ่งณปัจจุบันก็มอนรวบเนี่ยค่อนข้างน้อยแล้วเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นใน patch ห้าจุดห้า ส่วนตัวค่อนข้างเชียร์ไปทาง Xilonen อันดับหนึ่งเลยใครที่ยังไม่มีตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ดีมากๆจริงๆฮะส่วนรองลงมาก็อยู่ที่ว่าเราเล่น meta กระโดดทุ่มไหมถ้าเกิดเล่นอยากได้ ดี พี เอส ก็ไปทาง ดี พี เอส ถ้าเกิดว่าเล่นแต่ว่าไม่เล่นตัวของ Varesa เล่นตัวอื่นแบบนี้ก็ไปทางปานกได้ประมาณนี้ในส่วนของ ห้าจุดห้า เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับตู้กาชา ห้าจุดห้า ตัวไหนคุ้มตัวไหนไม่คุ้มเนี่ยก็ลองมาแชร์กันได้หรือว่าเพื่อนเนี่ยรอจะเปิดตัวละครตัวไหนอยู่ก็ลองมาเมนกันได้ที่ร่างคลิปนี้นะฮะสุดท้ายเช่นเคยเลยขอฝากสปอนเซอร์ Easy Card ร้านเติมเกมราคาถูกนะฮะใครอยากจะเติมไปเติมไปเลยผ่านทางร้าน Easy Card ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นแพ็คค่อนข้างถูกมากๆก็ลองไปดูกันได้ฮะหรือว่าใครอยากได้รหัสดองโรก็มีร้าน Prakitreroll เอาไว้เปิดกาชาสุ่มดองโรวันมัน test ดวงก็ไปจับไปซื้อกันได้ที่ร้าน Prakitreroll เลยนะฮะเช่นเคยเลยก่อนจากกันไปนะฮะรบกวนเพื่อนอีกหนึ่งครั้งฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดกันใหม่ทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย